นี่คนดูครับ ผมได้รหัสมาเหมือนกับรหัสฟรีเลย มี Dark Blade ด้วย ขอดูดิ เปิดฮาคิ โอ้โห
เย่
ร้าน First Shop นะครับผม ตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับ ระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับ และมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ ด้วยนะคนดูนะครับผม หรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะ กดไอเทมต่างๆ หรือว่า game pass นั่นเองนะครับผม หรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผม แล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผม อย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมอึ๊บ
อะไรวะ
อึ๊บ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
อึ๊บ นี่ไง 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 เหมือนเฟี้ยวอ่ะ โดนกูตบไปดิ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะมึง
โอเคโอเคเอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม KINGNONKD กับน้องไว้คนเดิมเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับ ในเวลา6:30ไม่ก็6โมงประมาณนี้แหละเพราะคลิปแนวนี้จะลงประมาณ6โมงนะครับ โอเคนะครับผมคือในวันนี้เนี่ยเรานะครับผมทำการมา
โอเค
ซื้อรหัสอีกแล้วนะครับผมเป็น EP ที่2เว้ย
ยู ซื้อรหัส
ไว้เป็น EP ที่2เลยนะครับผมในวันนี้
ใช่ใช่ใช่
รหัสที่แล้วเราก็ทำการแจกเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่า
ครับผม
ผมจะได้รหัสที่ดีหรือเปล่า แล้วก็จะโดนโกงหรือเปล่านะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้วยกันว่าจะโดนโกงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพิเศษเลยในวันนี้ รหัสนั้นเนี่ยต้องมี Yoru นะครับผม งบผมนี่มีประมาณ200กว่าบาทนี่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ Yoru หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผมคลิปนี้ขอประมาณ500ไลค์ขึ้นไปหรือว่า 1,000 ไลค์กดไลค์กันมาเยอะด้วยกันนะครับผมโอเค let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ไงนี่ไง ถล่มบ้านเมือง
อะไรวะเฮ้ย
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเพจนะครับ Blox Fruits นะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับและพูดคุยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าไว้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะโดนเกียร์หรือเปล่านะครับงบผมนี่ประมาณ270
อ่า เอ้ย โอเคโอเค
บาทนะครับผมคนดูลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยกันนี่ครับขอบคุณคลิปที่ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะแจกรหัสคนดูที่มี Dark Blade ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมมา เดี๋ยวเราทำการมาเขาเรียกว่า นี่เลยนะครับผม จะซื้อ รหัส ขอ ไม่ใช่ ไม่ใช่รหัสไม่ใช่ รหัส ไก่ตัน ตันนะครับ มี Yoru ลู ด้วยนะครับผม โอเคเม้นเลย อ่ะ เดี๋ยวผมการโพสต์เลยนะครับว่าจะมีคน มาเม้นหรือเปล่าไว้คิดว่ามีคนมาเม้นปะ
มันต้องมีอยู่แล้วพี่
มันต้องมีเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับผมว่าจะมีคนมาคอมเมนต์หรือเปล่านะครับโอเค
เออ
รออยู่นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมการตัดไปก่อนละกันนะครับผม โอเคขอเลื่อนหาหน่อยละกันนะครับผมเผื่อจะมีแบบว่ามีคนเสนอราคาเราไงไว้แบบว่าเฮ้ยรหัสนี้ผมขายเลยประมาณนี้โอเค
โอเค
อาจจะมีคนแบบขี้เกียจเล่นละนะครับผม เดี๋ยวรอดูก่อนมีดาวแช้งโอ้ราคา70บางทีแบบเขาชอบแบบเอารหัสไก่ตันเฮ้ย หาของเลยโอ้โหตกใจหมดเลย ผมตกใจนึกว่าแบบว่ามีคนแบบขายราคาแบบนี้อยู่ โอเคขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ อะไรวะเนี่ย มาขายของกันในนี้ได้ด้วยเหรอ โอเคคนนี้รู้สึกว่า ถือว่าโหดนะออกแล้วเนาะ ราคาก็ไม่แพงมากเลยเนี่ย นะครับ คือแบบเครดิตดีมากนะครับโอเคตอนนี้คือว่าพี่เนี่ย ทำการโพสต์ไปละนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปดูกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับว่าเขา จะยังไงนะครับผมโอเคขอไปดูกลุ่มต่อไปดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็สับกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มนี้เลยนะครับ ผมก็รอเขายืนยันอยู่เนาะตอนนี้เขาก็ยังไม่ยืนยันนี่นะครับแต่ว่าผมเนี่ย ก็จะทำการเหมือนกับแบบผมก็ตอบไม่ได้นั่นแหละนะครับ คือ ตรงนี้เนี่ยไอ้ไว้เองเอาได้ใช่ไหมไว้ เองโพสได้ปะ
ได้พี่ผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้วครับใช่
งั้นก็ไอ้ไว้เอง เอารูปพี่ไปโพสได้ไหม บอกว่าฝาก
อ่าได้ได้ครับได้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 
ขอซื้อรหัสโอเคเดี๋ยวจะลองให้ไอ้ไว้นะครับผมทำการ เรียกว่านั่นแหละคนดูครับผมลองประกาศดู
ไปโพสแทนไปโพสแทน
ใช่ไปโพสแทนว่า นั่นแหละว่ามันจะมีคนซื้อหรือเปล่ามีคนขายให้ผมหรือเปล่านะครับ205 270ใช่ไหมนะว่าเราจะได้ Yoru
โอเค ครับผม
ให้คนดูในวันนี้ได้เดี๋ยวผมทำการมารีวิวรหัสด้วยว่าเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมนะคนดูโอเคเดี๋ยวเรารอไอ้ไว้โพสแป๊บหนึ่งนะคนดู
สวย
รับละคนดูครับโอเค
ไหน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 
ไปโปรไฟล์หลักเลยแล้วก็รีหนึ่งทีฟึบ เฮ้ยนี่ไง
โอเคทักทักทัก
โอเคทักเลยครับผมคนดูครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นเลย ดีครับผม
อุ้ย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 
เอาดิมาดีคนดูครับ
เอาดิเอาดิ ตอบตอบแล้วตอบแล้ว
ไม่เกรียน ไม่เกรียนใช่ไหม ครับ คือเราต้องเกรียนคือแบบเราต้องทักแบบเกรียนๆนะคนดูถ้าเกิดแบบว่าเรา โอนก่อนนะครับเฮ้ย
เย็ด
ขอดูรหัสก่อน ได้ไหมเฮ้ยกูกลัวแบบโดนเกรียนว่ะ
บอกว่าให้เขาเซิร์ฟมาให้เขาให้เข้าเซิร์ฟมา
ฮะ
อืม120ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ไหม เข้ามาเซิร์ฟ ผมได้ไหมครับ อ่าฮะ
เย้
เดี๋ยวเรามาดูนะครับจริงๆแล้วเราต้องกลางนะคุณดูแต่ผมไม่กลางครับผมจะลองใจเข้าไปเลย นะครับผม อ่ะ ได้ครับโอเคจัดไปผมคนดูครับเข้าเกมดีกว่าแป๊บนึงนะ แต่ เองเข้าใน มือถือ ใช่ปะ โอเคก็ขอลิงก์ด้วยได้จัดไปจัดไปจัดไปโอเคนะครับผมคนดูครับอันนี้คือว่าเขาบอกว่าเขาหาไม่เจอ งั้นเอา เบอร์ มาเลยผมจะวัดใจไปเลยไว้พี่จะวัดใจไปเลยดีกว่าอ่ะ
เฮ้ยอย่าจริงดิวิว
กูไม่ไหวแล้วเอาเบอร์มาเลย
ไอ้นี่มันน่ากลัวว่ะ
คือว่าผมจะโอนให้เขานะผมคือนะมันน่ากลัวจริงนะคนดูครับเฟซแบบเนี้ยแล้วผมไม่กลางด้วยอะถ้าเกิดว่ายังไงนะครับผมคนดูถ้าเกิดว่า ผมไม่แจ้งความนะแต่ว่าถ้าเกิดว่านั่นแหละผมก็ให้เนาะเป็นสังคมเกมแล้วกันว่า ถ้าคุณยังทำเกรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกรียนก็ดีนะ ผมก็ได้ของด้วย โอเควอแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องบอกครับผมรู้อยู่แล้ว ขอโอเคได้ครับผม170คือเขาเพิ่มราคาเรื่อยๆเนาะ ตามนี้นะครับผมชื่อตรงกันนะตาม Facebook โอเคเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ผมลืมบันทึกใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอนไปแล้ว
เดี๋ยวผมทำการ โอนให้เขาแล้วนะครับผมอ่ะ ถ้าเกิดเข้าข้ามุยก็เรียบร้อยนะคนดูครับผมได้แล้วครับ โอเค
นี่นี่นี่ยังไงยังไงครับ
นี่โอเคมาแล้วเว้ยไว้กวนไปแล้วเว้ยโอเคแล้วผมคนดูครับขอรหัสครับ
เนี่ย ได้แล้วยังไงอ่ะได้แล้วไงอ่ะ
ขอรหัสครับผม
ดูไหนอยดิ
ไม่มีเมล
ได้เรียนรู้เรียนรู้เพิ่มเติมป่ะเนี่ย
แดง ใช่ไหม ออกเมล ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมได้ครับโอเคถ้าเกิดว่ารหัสแบบเนี้ยโอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการลองเข้ารหัสแป๊บหนึ่งนะโอเคมาเดี๋ยวทำการลองเข้ารหัสนะโอเคนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เป็นด้านของนี่เลยนะครับ
เยอะ เลย
รหัสมาแล้วนะครับผมก็ทำการเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างครับเป็นเมลแดงนะ ท่านผู้ชมก็ใครอยากจะไปแก้เมลเลยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็เราทำการเข้ารหัสแบบเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่เลยครับผมการแต่งกายการแต่ง
การแข่ง
กาย
ว่า
การแต่งตัวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับที่แถมมากับ ID เนาะ นี่นะครับอู้มีเสื้อเฮ้ยมีกางเกง KINGNONKD ด้วยว่ะ อู้มีเสื้อ KD ด้วยอย่างเฟี้ยว
เย็ด
โอเค ไปเดี๋ยวเราทำการเข้าเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าเจ้าของรหัสนี้เขาไม่รู้จักผมด้วยนะนี่ดีไปอย่างหนึ่งนะครับโอเคทำการเข้าเลยดีกว่านะครับผมโอเคไว้นี่ไง
ดี
เข้ามาต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อยละกันนะครับ
โอเค นะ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 
รหัสนี้ก็คือแบบจะอยู่ใน อาชีพผมด้วยนะครับผมก็ยังไงก็คนดูเนี่ยก็สามารถไปอวดเพื่อนได้เลยนะครับนี่คนดูครับผมได้รหัสมาเหมือนกับรหัสฟรีเลยมีดาร์กเบดด้วยขอดูดิเปิดฮาคิโอ้โห
เย็ อุ้ย
ฮาคิเฮ้ย น่าจะเป็นดาบขาวด้วยนะ
อุ้ยฟ้า
แล้วก็เป็นฮาคิสีฟ้าไว้คนดูครับผมฮู้
โอ้อย่างสวย
level max ด้วยโอ้โห เขาบอกเป็นรหัสไก่ตันนะครับผมขออนุญาตออก clan ให้ทุกคนเลยเนาะ ออก clan เลยนะครับผมนี่ นี่เลยครับผม
เอ๊ะ
เวลโคตรเท่นะครับ
เออเด้
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าด้านของเขาเรียกว่าผลปีศาจนะครับผมผลปีศาจน่าจะไม่มีถาวรเอ้ยมีถาวร มีผลพาถาวรนะครับ
มีเหรอมีเหรอ
มี
เย็ด
โอเคมีแค่ผลเดียวเป็นผลพาถาวรเนาะ
สุดยอดครับคุ้มมากครับคนดูโคตรคุ้ม
คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ในจริงๆเขาขายแค่120นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็โอนให้เขาเนาะเป็น170นั่นเองนะครับผมก็รหัสตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับใครอยากได้รหัสนี้นะครับผมเพียงคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้เลยว่าชอบคลิปนี้เพราะอะไรนั่นเองนะครับผมนะคนดูแบบชอบคลิปนี้เพราะอะไรแล้วก็อยากได้รหัสเพราะอะไรนะครับผมและรักช่องผมเพราะอะไรนะครับผมคอมเมนต์และกดไลค์มาด้วยแล้วกันโอเคนะครับผมคือรหัสนี้มันดีตรงแบบดีจริงๆนะไม่รู้ว่ามี game pass หรือเปล่าวะไว้ขอดูก่อน ถ้ามี game pass เรือนี่คือแบบเป็นตรงทางไหนวะนู่นดิทางนู้นใช่ไหม
ครับ
game pass นะครับ
นู่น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 
ขอดูหน่อยมี game pass เรือไหม game pass เรือไม่มีนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะไว้เนาะ ที่แถมมาประมาณนี้มาเดี๋ยวเราลองมาสู้กับไอ้ไว้ดูนะครับคนดูตรงกลางนู่นนะ
ใช่ครับผม แค่นี้แหละ สู้
เกาะกลางมา
สู้กับกูอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอสู้กับมึงที่แหละไอ้ไว้ไม่มีใครเลยโอเค let's go โอเคนะครับผมคนดูครับอันนี้ก็คือเป็นรหัสที่คนดูจะได้เนาะสำหรับคลิปที่เมื่อวานที่ผมลงไปเนี่ยมีคนได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมทำการขึ้นตรงที่ตอนจบดีกว่าตอนจบคลิปดีกว่านะครับผมก็จะ
ขึ้นรูป เออตอนจบแล้วกันเนาะ
ขึ้นรูปให้ตอนจบคลิปว่าน้องเขาได้รหัสไปจริงๆเนี่ยนะครับผมโอเคบอกเลยว่าไม่ได้แจกให้คนรู้จักจริงๆนะครับคือแจกให้คนดูที่มาดูผมด้วยกันใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานั่นเองเนาะเอาล่ะ3 2 1 เอาเลยไว้เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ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 
ดูดิ เฮ้ยผลสั่นเหมือนกันด้วยผลสั่นเหมือนกันด้วยอุ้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 ย
มาดิ เอ้ยเอ้ย
อุ้ยมัน combo โหดจังวะไว้
บอกเลยเจอคอมโบคอมโบคอมโบ
เฮ้ยมึงเล่นโหดจังไว้ บอกฟุตมันโหดขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ทำไว้ไว้ ทำไว้ พี่เพิ่งรู้นะว่าเองโหดอ่ะ นี่ไง
ไม่โหด
นี่ไงเฮ้ย กูตาย กูตายอีกแล้วคนดูครับสู้ไม่ไหวจริงๆครับ
โอเคโอเค
โอเคนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับในไลฟ์สดในวันนี้นะครับผมนี่เลยถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครด้วยกันผมบอกก่อนนะพลาดเกือบโดนโกงเยอะมากในคลิปนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดไว้โคตรเสียใจเลยเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอัดทุกอย่างไว้เลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้รหัสนี้เนี่ยไปครอบครองนะครับเพียงกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้และกดติดตามผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าคนชอบดูเกี่ยวกับแนวแบบว่าซื้อรหัสจริงๆแบบเนี้ยลงทุนจริงๆนะครับผมคนดูครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันเนาะอันนี้เนี่ยเป็น EP ที่2แล้วกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากมี EP ที่3ก็กดไลค์กันมาเยอะด้วยนะครับผมสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันเนาะไว้เนาะโอเคนะครับ
โอเค ได้ครับ
สำหรับในวันนี้เนี่ยพวกผม2คนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายครับผม see you ครับผมขอบคุณน้องๆที่มาขายรหัสให้ผมด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมดีมากนะครับที่ไม่โกงกันเนาะอันนี้ขอบอกคือแบบดีจริงๆนะครับที่ไม่โกงกันก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าอยากซื้อขายกันก็อย่าลืมกางไว้ด้วยแล้วกันนะโอเคสคริปต์นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายผม
โอเค
see you ครับผม
Can't stop the pacer. Make sure it stands up for us sleepers. Don't say this out the high five. I see you. No one's gonna buy this bitch. I don't believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bit of pretense. Let me go on top of the show. Tell us success. Don't need 9 10 Queen Slam. Not a sight.